สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวพนิดานุ้ยพิน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวัดชลธารวดีค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่คะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ อ่า เรามาดูสาระการเรียนรู้เลยนะคะ หนึ่ง ตัว ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ สอง การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย สาม การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อย สี่ การตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ และ ห้า เรื่องการโจทย์ปัญหานะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อที่สี่ ก็คือเรื่องการตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ค่ะ มาดูตัวชี้วัดของบทนี้นะคะ หนึ่ง หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ได้ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะนักเรียนเรามาดูกันในหัวข้อเรื่องของการตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ค่ะให้นักเรียนดูในกรอบอันนี้ก่อนนะคะ ตัวตั้งลบ ตัวลบ เท่ากับผลลบ อ่านักเรียนดู สี่สิบหก เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ เป็นตัวลบ ยี่สิบสอง คือผลลบ อ่า สี่สิบหก ลบ ยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ อ่านักเรียนมาดูต่อ ผลลบบวกด้วยตัวลบจะมีค่าเท่ากับตัวตั้ง ผลลบของตัวนี้คือ คือเท่าไหร่คะ คือ ยี่สิบสอง ค่ะ นำมาบวกกับตัวลบ ตัวลบก็คือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ บวกกันแล้ว จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นตัวตั้ง ข้อนี้ ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ สี่สิบหก อ่า ค่ะ นักเรียน สอง กรอบนี้เป็นการตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อสรุปของการตรวจคำตอบกันเลยนะคะ ข้อสรุปของการตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือผลลบของสองจำนวนใดๆเมื่อบวกกับตัวลบจะได้เท่ากับตัวตั้งเสมอนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ ค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนดูและตรวจสอบคำตอบได้แล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกคิดนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะนักเรียน ให้หาผลลบและตรวจคำตอบค่ะ ในแบบฝึกหัดนี้ก็จะมีตัวอย่างอยู่ หนึ่งข้อนะคะ ก็คือเหมือนกับที่คุณครูสอนบนสไลด์เมื่อกี้ไป มีแบบฝึกหัดทั้งหมด หก ข้อค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเราจะมาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ